มันสวย
ถึงแล้วค่ะ
โอ้ฝนลงมาดีเลยที่นี่คือ
Miracle of Natural
ป่า อยากไปเลย
เราจะไปดู พันธุ์ต่างๆของดอกไม้เมืองหนาวนะคะ
ไอไม่กล้าถ่ายต่ำเลย ไอเห็นตูดเหมือนกะละมังอยู่
บูลลี่นะ อันนี้บูลลี่จี้นะ
อืม ไอเข้าไปในร่มด้วย
โอเค
โอเค
ที่นี่ ตรงนี้เขาก็บอกว่าเป็น
จะถือไปเลยถ่ายถือดีๆสิสูงอยู่ไม่ใช่เออถือธรรมดา
อะไร อ่าฮะ
อืม
โอเค อันนั้นนี่คือแบบ ขึ้นได้บ่
ไม่ได้
อ๋อเป็นแค่
มันมีแต่เจ้าหน้าที่ขึ้นไปธรรมดาเหรอมั้ง
กิมมิกกินใจ เว้ยเขามีกังหันตรงนั้นด้วย
หันลมเนี่ย ข้างทางเขาก็ยัง
ถ้าออกมาแล้วฝนไม่ตกแล้วจะอยากถ่ายตรงแถวๆนี้นะ
อืมได้ ทางออกเขาให้ออกอีกทางมั้ง
จริงเหรอ
อืม
ก็ได้ แล้วก็เข้าไปใหม่ไง เข้ามา แล้วก็ออก
มาแล้วแต่ ไป
นี่ไงอาคารนิทรรศการพันธุ์พฤกษา
นิทัศน์พันธุ์พฤกษา โอเค
ไม่ใช่นิทรรศการเหรอ
นิทัศน์พันธุ์พฤกษา
ขนาด the English version นะคะ
เดี๋ยวเขาจะต้องขอตรวจกระเป๋านะ
ได้
เราเข้าไปก่อน
นี่ไทยว่าได้นะได้ได้ค่ะ
อ่างไป ดอกทิวลิปโอเค อ่ะไป
ไปกันดีกว่า
ไป
ไปเลย ทะลุ อากาศเย็นมากหัวฟูเลย
เขาบอกว่ามันจะ10 กว่าองศาแล้วนี่วันนี้ฝนตกด้วยยูอ่ะจะหนาวหรือเปล่า
ไม่หนาวแล้วค่ะ เพราะว่า
เพราะยูไขมันเยอะเนาะ น่าจะได้อยู่
อยากโดนทุบไหมก่อน
ไออยากโดนทุบแบบว่า
เขาจะมีแบบว่า
นวดน่ะ ว่าอันไหนคือว่า
ต้นไม้
ไปเป็นซิงโกเนียม
อืม
ว่า
อี
โอ้
น้องน้อยๆเนี่ยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้นี่อะไรนะ นึกชื่อไม่ออกเวลาจะนึกชื่อแล้วนึกไม่ออก
เสม็ดแดง
นี่ไงต้นใหญ่เนี่ยตะเบ็ดแดง
อ๋อ
อืม
ที่มีเยอะในเกาะเสม็ดเหรอ
เฉียงคล้านางแอโอ้สวยอะที่เนี่ยสวยๆงั้นเลยแต่เสียดายเข้าไปไม่ได้เนอะ
เขาอยู่ตรงไหน อืม เขาให้ดูแต่ตามืออย่าต้อง
อ๋อนี่ไงตอนออกเขาให้ออกทางนี้ไงอยู่
รู้
ไม่ต้องเดินสวนเข้าไป
เราก็เดินวนกลับไปอีกรอบ
ใช่ นี่ไงทางเข้า โดม
ปรับภูมิอากาศ
โถงปรับภูมิอากาศโอเค โอ้โห อืม อากาศ อ่านก่อนนะครับอ้าวหายไปไหนแล้ว โอ้ยสวยมาก สวยสุด
ต้องมา
ๆสวยสุดๆเลยเดี๋ยวยูขออันนี้ก่อน
นี่ขนาด
อือหือ
น้องสวยมาก
สุดๆอ่ะ
เห็นแล้วก็ไม่อยากพาเมียมา ต้องนั่ง
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันแป๊บหนึ่งนะ
สอง น้องสวยมากไปตรงนู้น เป็นโซนๆอันนี้เขาเรียกว่าดอกอะไรนะ
ไฮเดรนเยีย
ไม่ใช่ไฮยีน่าใช่ไหมคะ
ดอกไม้เมืองหนาว สวยๆเลย
ไม่เห็นจะหนาวเลยที่เขาเดินเข้ามาเลย
ก็เขา ไม่ชอบอากาศเย็นแบบเราหรือเปล่า
ข้างบนนี้เขาได้ค่ะ
มาบ้านเป็นที่ทำงานของใช่
แอปเป็นพนักงานออฟฟิศขั้นเดือด
ไม่ได้เขาทางเข้าทางออก
เธอได้ไหมคะ
<laughs> อืมสวย
สักแก้วไหมคะ
ฮะ
สักแก้วไหม
เมื่อเช้ารับมาสองแล้วนะ
เทคอีกสาม เป็นอะไร นี่อันนี้มันเป็นทางเข้าคนก็จะค่อนข้างเยอะ
อืม
น้องดอกสวยมากมีสีเหลืองตรงนี้ด้วย เขามีทิวลิปขายด้วยค่ะ
อันนั้น
สวยเนาะ อ่า
อ๋อหมายถึงทั้งช่อทั้งช่อเลยเหรออ๋อ
ไปปุ๊บน้องตุยเลยเพราะว่าบ้านร้อนมาก
ตุยเลย ไกลมากบ้านเราไกลกว่าจะถึง อยากได้เหรอ
สวยไหม
ก็สวยนะสวยโอเค
อันนี้ดอกละ50เป็นตะมุตะมิ
ยังไง
เดี๋ยวไป
เอาไหม
เอาไปน้องก็จะตุยกว่าจะไปถึงประเทศลำลูกกาคลองแปด
อืม
ออกไปจากตรงนี้ปุ๊บก็คือเป็นทะเลทรายซาฮาราทันที
อืมโอเคไป
ค่ะปิดทริป
ปิดทริป
ด้วยการ กลับ
เดินวนตรงนี้สองรอบสามรอบแล้วเนี่ย
เฮ้ยเพิ่งเห็น
<laughs>
ได้ไหมอ่ะ
ก็เดี๋ยวทำให้